เดี๋ยวกำลังจะมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับเวอร์ชัน หกจุดสี่จุดสาม นะครับก็สำหรับอัปเดตนี้ก็จะมี monster ใหม่ก็คือ totemist เดี๋ยววันนี้เรามาดู skill ของพวกเธอกัน แล้วก็มาดูรายละเอียดของอัปเดตกันว่าในอัปเดตนี้มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของ skill ของ totemist กันนะครับ totemist เนี่ยจะเป็น monster ที่มีคุณสมบัติพิเศษใน skill ที่ สี่ นะครับ ก็คือสามารถที่จะสะสมสิ่งที่เรียกว่า Totem Stack ได้ ซึ่ง Totem Stack เนี่ยจะสามารถเพิ่มขึ้นได้นะครับผม โดยที่เมื่อเธอเนี่ยใช้ skill ใน turn ของเธอ หรือว่าตัวเธอเนี่ยเป็นเป้าหมายในการโจมตีก็จะมีการเพิ่ม Totem Stack เข้ามานะครับ ซึ่งถ้า Totem Stack เนี่ยถึง สาม เมื่อไหร่เนี่ยจะสามารถใช้ skill ที่ สี่ ที่ที่เป็น skill พิเศษได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดู skill กันนะ ซึ่ง totemist ในแต่ละแต่ละธาตุเนี่ยก็จะมีท่าที่ หนึ่ง เหมือนกันหมดนะครับ Totem Magic ท่าที่ หนึ่ง นะฮะ ก็จะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับ แล้วก็ heal เพื่อนที่มีอัตราส่วน เอช พี ที่น้อยที่สุดในทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ธาตุไฟกันก่อนเลยนะครับผมท่าที่สอง Totem Friends นะท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มีโอกาสนะครับในการลบ buff นะครับผมอของฝั่งศัตรู แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสในการที่จะใส่ debuff ห้าม heal เข้าไปได้ด้วยโอกาสอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราก็ต้องดูว่าหลังจากที่อัพ skill เต็มแล้ว activation rate จะเป็นเท่าไหร่นะครับเจ้าตัว totemist ธาตุไฟนะก็จะมีท่า passive นะครับผมท่าที่ สาม ของมันเนี่ยนะครับเป็นเป็น skill passive คือถ้าเกิดว่าเธอโจมตีศัตรูใน turn ของเธอ หรือว่าเธอโดนศัตรูโจมตีเป็นเป้านะครับผมใน turn ของศัตรูนะครับก็จะมีโอกาสในการเสก buff พิษนะครับผมใส่ศัตรูเข้าไปได้ด้วยนะครับและนอกจากนี้นะมันก็จะมีท่าที่ สี่ นะครับผมที่บอกว่าเป็น Totem Stack นี่แหละครับก็พอ Totem Stack ถึง สาม นะครับ เธอจะสามารถใช้ท่า Volcanic Tribe Totem ได้ท่านี้นะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ลบ buff ออก หนึ่ง อันนะครับจากศัตรูแต่ละตัวนะครับและนอกจากนี้ก็จะทำการลดลด เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวน debuff ที่ศัตรูมีนะครับอ่าซึ่งอันนี้เขาบอกว่าท่าเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้กับกับบอสเนี่ยก็จะลดได้มากสุดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าน่าจะเป็นแบบไอ้สองอ่าสอง debuff อะไรประมาณนี้มั้งจากที่ผมเข้าใจเดี๋ยวต้องมาดูของจริงกันอีกทีนะครับอ่าซึ่งท่านี้ก็ถ้าเกิดว่าเป็นด้วยด้วยด้วยตัวของเจ้าตัว totemist ธาตุไฟเองก็สามารถที่จะเสกพวกแบบพิษอะไรพวกนี้เข้าไปได้ใช่ไหมผมว่าอาจจะเล่นกับทีมพิษสนุกก็ได้นะแบบออกหลังอะไรเงี้ยแล้วให้แบบลิกาสาตุ้มแล้วก็อ่าถ้าเกิดว่าเจ้าตัว totemist เนี่ยมันมี stack อันนี้อยู่แล้วในสถานการณ์ที่เกมที่มีดี debuff เยอะๆกดท่านี้ตุ้มเข้าไปเลยนะครับแต่เข้าใจว่ามันน่าจะถ้ามันทำ damage ด้วยใช่ไหมมันน่าจะแบบถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยโดนลด เอช พี จนจนหมดแล้วก็โดน Attack ท่าสามเข้าไปด้วยเนี่ยโอ้โหน่าจะตายได้เลยนะครับเดี๋ยวต้องมาลองใช้กันดูนะแต่ความยากของมันคือการ stack ไอ้ตัว การเก็บไอ้ท่า Volcanic Tribe Totem เนี่ยคือเก็บ stack ของไอ้ไอ้เจ้าตัวโทเทมเอาไว้เนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจ <laughs> นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูต่อนะตัวที่สองนะครับผมอ่าธาตุน้ำนะครับเป็นสาย support นะฮะ อ่าธาตุอ่าธาตุน้ำสาย support เนี่ยท่าหนึ่งเหมือนกันนะครับท่าสองก็คือว่าเป็น buff ปีกให้กับเพื่อนทุกตัวในทีมนะครับ อ่าแล้วก็ท่าสามนะ Strong Bull Soul นะครับผมเป็นวิญญาณอ่าวิญญาณวัวใช่ไหม <laughs> วิญญาณกระทิงดุนะครับ เป็นการอ่า เพิ่ม เอช พี นะครับผมให้กับเพื่อนทั้งทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม buff เกราะให้ด้วยนะครับ เป็นเป็น buff โล่นะครับ buff ดี buff defense นั่นแหละสอง turn ซึ่งก็ทำให้ทีมหนาขึ้นนะ แล้วก็เป็นการตัว skill สองอันเนี้ยก็เป็นตัวที่กดแล้วก็สามารถที่จะที่จะเอาเจ้าตัว stack totem เนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้ ถ้าสะสม stack totem ถึง สาม แล้วนะครับ ก็จะเป็นท่าที่เป็นการฟื้น เอช พี ของทีมทั้งทีมเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นการใส่ buff defense ให้ด้วย แล้วก็มอบ buff ปีกหนึ่ง turn นะครับ ก็จะเป็นตัวที่แบบเอ้ยเอาไว้แบบเป็นทีมเป็นตัว support ทีมมันแหละ buff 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 ใส่เกราะใส่ heal ใส่ปีกอะไรพวกพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่แบบเอ้ย มาใส่ปีกให้ทีมได้ใส่ def ให้ทีมได้อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็น่าจะเอาไปเล่นกับพวกสาย defense ค่อนข้างอาจจะสนุกเหมือนกันนะครับ ใน Siege ก็อาจจะพอเล่นได้ด้วยนะสำหรับเจ้าตัว Water Totemist นั่นเองนะครับ ธาตุลมตัวนี้เป็นตัวฟิวชั่นนะครับอ่าโทษทีนะฮะ ธาตุลมนะครับธาตุหนึ่งเหมือนกันกับทุกตัวนะท่าที่สองนะครับผมทำการใส่ buff ปีกนะเหมือนของธาตุน้ำนะครับ อ่า Valiant Boa Soul นะอ่าท่าสามนะครับก็จะเป็นการลบ อ่าลบ buff นะครับผมอ่าลบลบ debuff ออกจากเพื่อนนะแล้วก็ทำการฟื้น เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้ Attack Power ด้วยก็คือ buff ดาบเนี่ยสอง turn นะครับอันนี้ถือว่าเอ้ยดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้คือพอทำ Stack Totem ได้นะท่าที่ สี่ ของมัน Grassland Tribe Totem นะครับท่านี้ก็จะเป็นการฟื้น เอช พี ของเพื่อนทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เพิ่ม buff Attack ให้สอง turn ด้วยแล้วนอกนอกจากนี้ก็ให้ buff ดาบด้วย ก็จะเป็นอีกตัวนึงที่ให้ buff ดาบอย่างต่อเนื่องก็จะแบบเป็นอีก type หนึ่งถ้าเทียบกับน้ำนะน้ำจะเป็น type ที่ให้โล่ใช่ไหมอ่าลมจะเป็น type ที่ให้ดาบนะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวแสงกันบ้างนะครับถ้าแสงเนี่ยนะฮะ ท่าหนึ่งเป็น Totem Magic นะครับเหมือนเดิมนะ Dance ท่าสองเป็น Dance with the Elemental นะครับท่านี้ก็คือให้ปีกทั้งทีมนะครับท่าสามเนี่ย Wise Oso นะครับท่านี้เป็นคล้ายๆกับอ่าเป็น skill ที่เอาไว้ reset skill นะครับผมเหมือนกับเจ้าตัวของเจ้าตัว Fairy King ลมนะครับอ่าเป็นเป้าหนึ่งนะประมาณนี้นะครับอ่าซึ่งอันนี้ก็คือนอกจากที่จะ reset skill cooldown ของเพื่อนในทีมยกได้หมดยกเว้นตัวเองนะและนอกจากนี้เนี่ยมันยังเพิ่ม Attack Bar ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ อ่าซึ่งอันนี้ก็คือเงื่อนไขเดียวกันกับทั้งของแบบมังกรลมอ่า polar แสงอ่า แล้วก็คิงลมนะครับ คือไม่สามารถที่จะเอามารีอ่าแบบรีรีรี skill พร่ำเพรื่อใส่ตัวที่แบบอ่ารี skill มี skill ที่สามารถรี skill ได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราต้องดู cooldown นะ ผมแอบเดาว่า cooldown ด้วยความที่มันเป็นท่าสามมันอาจจะยาวขึ้นกว่าท่ารี cooldown ปกตินะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวเธอเนี่ยทำการสะสม stack totem ได้ครบแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นท่าที่เอาไว้ฟื้น เอช พี ของทีมเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown นะครับผมหนึ่ง turn นะ แล้วก็ให้ปีกด้วยหนึ่ง turn นะครับ ก็ท่าแสงเนี่ยก็เป็นอีกตัวนึงที่น่าน่าสนใจในการแบบเอ้ยเล่นทีมแบบพวกแบบรีคูรี skill cooldown แล้วก็เป็นสาย support อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งปกปกปกติแล้ว mechanics พวกนี้เราอาจจะยังเห็นได้ไม่ชัดนักนะ ผมก็มองว่าตัวที่มันคล้ายๆกันกับตัวเนี้ยก็จะเป็นแบบกึ่งๆ แบบไอ้ Fairy King ลมบวกกับ Polar แสงอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าก็เดี๋ยวเรามาดูธาตุธาตุมืดกันบ้างธาตุมืดนี่โอ้โหแบบหืมประหลาดมันลึกกึกกึ๋ยมากเลยนะครับ อ่าท่าที่หนึ่งนะครับผมของธาตุมืดนะ Totem Magic โจมตีศัตรูหนึ่งเป้า แล้วก็ฟื้น เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับท่าสอง Totem Friend นะครับเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับมีโอกาสในการอ่าลบ buff นะครับผมแล้วก็อ่ามอบ debuff ห้าม heal นะครับผมสอง turn นะครับ อ่าโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยแต่ว่าท่าสามของมันเนี่ย Ancestor Blessing นะท่านี้ก็คืออ่ามันสามารถที่จะเวลาที่ถูกศัตรูโจมตีเป็น multi hit หลายๆฮิตเนี่ยมันจะนับมันจะได้รับ damage แค่ฮิตแรกนะครับ แต่เข้าใจว่าอันเนี้ยมัน ไอพวกเอฟเฟกอะไรมันน่าจะยังอยู่แหละ แต่ว่ามัน damage ที่เข้าไปเนี่ยมันจะนับแค่ฮิตแรกนะครับเอฟเฟกนี้ไม่สามารถใช้กับบอสได้นะครับผม แล้วก็นี่ครับท่าที่เป็นท่าที่ สี่ ของมันนะครับ Half Moon Tribe Totem เนี่ยอ่าก็จะเป็นท่าที่เอาไว้แบบอ่าสามารถที่จะโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผม remove debuff ออก หนึ่ง อัน เอ้ย remove buff ออก หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ลด เอช พี นะครับผมตาม harmful effect ที่ศัตรูมีเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ผมไม่แน่ใจว่าของไฟกับกับของมืดเนี่ย จริงๆ มันต้องเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าทีนี้คือของไฟมันบอก ห้า ห้าอ่ามันบอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวเราต้องมารอดู in game นะครับ ไม่แน่ใจนะอันนี้ เอาละครับ อันนี้ก็คือ skill ของ Totemist นะ ก็โดยโดยสรุปสรุปจากที่ดูเนี่ย มันก็เป็นแบบตัวแบบ มันไม่ได้แบบ มันเป็นตัว support ที่แบบกึ่งๆ ใช่ไหมเพราะว่าตัวมันเองเนี่ย มันจะสามารถใช้ skill สุดท้ายที่มันเป็น skill เสริมได้เนี่ย เมื่อตัวมันเนี่ยแบบติดสถานะไอ้แบบมันต้องแบบเก็บ stack totem ได้สามมันมันมันถึงจะกด skill พิเศษได้นะครับ แล้วบางตัวก็มีแบบ skill passive อ่าแล้วก็ skill ที่มันแบบเปิดตัวมาแล้วลุกอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันแบบมันใช้สำหรับเกมพับกระดานบุกอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรพับสนามบุกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น อาจจะเป็นลักษณะแบบตัวที่เอาไว้เล่น mid game อ่าหรือว่าเสริมพวกทีมตั้งรับให้มันแน่นขึ้นอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูอ่า in game กับตัว stat ของมันอีกทีหนึ่งจริงๆ ว่ามันแบบไอ้ stat มันดีขนาดไหนประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อ่า rune ที่ใช้อย่างเงี้ย อี เอ็กซ์ ก็น่าจะเป็น option ที่ดี เพราะว่าจะทำให้การ stack อ่าแล้วก็ความลื่นไหลของการใช้ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ยังต้องย้ำขีดเส้นใต้ไว้นะครับ ว่าเดี๋ยวจะต้องดู in game อีกทีนึงนะอ่าเพราะว่าอะไรก็เกิดเกิดเกิดขึ้นได้ในทั้งคอนเทนต์ต่างๆ อาร์ ที เอ สอง วี สอง ก็อาจก็สนก็น่าสนใจอีกเหมือนกันว่าใน สอง วี สอง มันก็น่าจะใช้ได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองต้องลองดูกันนะ เอาล่ะนะครับผมนี่เขาก็จะพูดเกี่ยวกับนะครับการแข่งขัน เอส ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับยุโรปครับนะก็ จะเริ่มขึ้นตอนตีห้า Pacific Daylight Time นะครับแล้วก็ World Finals นะครับผมก็เป็นวันที่ สิบสอง นะครับผม November นะ เดือนพฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าใครจะ อันนี้คือแบบตอนนี้คือเข้าสู่ Regional ครับหรือระดับภูมิภาคแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ยมันก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ Special Summon ปุ่ม Special Summon ที่จะมาดูดตังเราอีกแล้ว <laughs> นะครับ ก็เตรียม scroll ในมือของท่านไว้ให้พร้อม แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้น้อง Totemist อันนี้ก็จะมีโอกาสมากขึ้นอีกน้อยนึงต้องบอกอย่างนั้นนะครับ อ่าแล้วก็ totemist เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ในการแข่งขันได้นะนะครับ แล้วก็จะมีความสามารถในการเราสามารถที่จะฟิวชั่นนะครับผมเจ้าตัวอ่า เจ้าตัว totemist ธาตุลมได้ Wind Dryad ได้นะครับ แล้วก็ Waterstone Agent สี่ดาวธาตุน้ำนะครับ Battle Training Ground ก็จะมีด่านเพิ่มขึ้นมานะ Halloween Special นะครับ อันนี้เป็นอ่า Transmog ใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็เตรียมตัวกันไว้นะ แน่นอนมันต้องมาพร้อมกับแพ็คอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันในการ ที่เวลาที่เราฟาร์มเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะขายนะครับ rune ได้นะฮะแบบนี้เลยนะ Bundle Select Function has been added นะครับ ก็สามารถที่จะขาย rune ได้แบบตาม option ที่เซตนะครับ แล้วก็ใน repeat pattern ก็สามารถที่จะขาย rune ได้อีกเช่นกัน อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะนะครับ เป็น quality of life นะ แล้วก็ใน Siege Battle นะครับ ก็จะมีการเพิ่มนะครับ ป้อมบางประเภทเนี่ยที่ ที่จะเป็นกฎพิเศษขึ้นมานะ อย่างเช่นบางอันเนี่ยในในซีซั่นที่แล้วเราก็อาจจะเห็นแล้วใช่ไหมอย่างเช่นแบบไอ้ที่มันเพิ่มพลังธาตุธาตุธาตุบางธาตุอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะมี Battle Rule ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คืออย่างเช่นแบบเนี่ย อย่างเช่น attribute status change นะ เพิ่ม defense ให้กับ monster ธาตุไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีการลด เอช พี ของ monster ธาตุน้ำลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการต่อสู้อะไรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็เนี่ยบางป้อมก็จะมีแบบ beneficial effect เนี่ย limit เหลือแค่ turn เดียวนะครับผมทั้ง buff ทั้ง debuff ลดเหลือหนึ่ง turn อะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ป้อมบางป้อมเนี่ยไม่ให้เอา monster บางบางประเภทลงอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เขาบอกว่าอ่า Siege Battle อ่า Siege Battle Season เนี่ยจะจบลงในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ Siege Battle Tournament หก นะซีซั่นหก จะเริ่มในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ก็เตรียมตัวลุ้นกันนะ อ่าแล้วก็มีการเพิ่มนะครับนี่เจ้าตัว Special Pack หนึ่ง กับ สอง เนี่ยขึ้นมานะครับ คือเพิ่มเจ้าตัวแบบเจ้าตัวหินหลอมนะครับ พวกตัว rune legend นะครับผมแล้วก็พวกหิน grindstone เข้ามาอีกด้วย ก็ถือว่าเฮ้ยทำให้การพัฒนา ไอ ดี มากขึ้นนะครับ เนี่ยแล้วก็มีการเนี่ยแก้บั๊กด้วยอันนี้ก็สำคัญนะครับ แก้บั๊กของ Water Life Pioneer นะครับเนี่ยถ้าสองอ่า ที่เดิมเนี่ยตัว Mountain Power ที่มันจะใช้ ลด เอช พี แบบแบบที่มันตัด เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วพอแต่ว่าพอเอา Devimon ไป skill Level Up นะครับ มันก็จะไม่ทำให้มันแรงขึ้น แต่อันนี้คือมันทำให้มันแรงขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ fix ของพวกแวมไพร์อีกหลายอย่างเลยนะ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตนี้นะ คิดว่าเพื่อนทุกคนเนี่ยโหน่าจะ ตั้งตารอนะครับน้อง Totemist นะ เดี๋ยวเรามาดู in game กันว่าพอน้องมาอยู่ในเกมมันจะมันขนาดไหน เดี๋ยวเจอกันนะครับในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย